ครับ เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้มากันที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์นั่นเอง นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างที่จังหวัดสุพรรณบุรีตามมาเลยครับ อ่านี่นะหมู่บ้านมังกรสวรรค์ก็เป็นศิลปะแบบจีนๆนะครับ ก็สวยงามนะนึกว่ามาเดินแบบเมืองจีนเลยนะครับก็จะมีซ้ายมือนี่ก็เป็นโรงหนังนะครับตกแต่งด้วย เขาเขียนว่าโรงหนังนะโอ้โหแบบสวยอ่ะ นะ แล้วก็ ทางขวามือของผมเนี่ยก็จะเป็นขายของ ถ้าเป็นร้านๆนะฮะก็แบบ เออดูจีนๆดีนะเผื่อใครอยากแบบ มาเที่ยวเนาะมาดู นะครับ อืม โอ้โหมีมีหน้ากากด้วย โอ้โหสุดยอดเลย อ่าไปไปต่อ ก็จะเป็น ร้านที่แบบ จีนๆนะครับอ่าช่วงนี้ก็ช่วงที่เราถ่ายเนี่ยเป็นช่วง ปีใหม่นะครับมันก็จะใกล้ตรุษจีนนะก็จะมีขายเสื้อขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับปีปีนี้นะปีมังกรนะครับ อ่าโหมีร้านนวดก็เขียนว่าโรงนวดนะครับอย่าเดินผิดนะเป็นโรงน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะจีน นี่ก็จะเป็นร้านอาหารเนาะอ๋อ สวยงามอ่ะ คือมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยได้เลยนะแบบว่า ธีมแบบจีนๆเลยอ่ะ ไอ้เท่ดีนะผมว่ามาเดินซื้อขนมซื้อของได้ ก็จะมีขาย นะครับ ของเยอะแยะมากมาย นะ เรียกหมู่บ้านมังกรสวรรค์ชื่อดีนะชื่อดี เป็นมังกรว้าว นะครับ <laughs> อ่ะ ต่อไปต่อไป ก็เดินเล่นได้มีร้านอาหารมี น้ำขนมนะครับแล้วก็ ตรงนี้จริงๆแล้ว มันไม่ได้มีแค่ เอ่อการเดินซื้อของอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันยังมีกิมมิคหนึ่งเลยตรงนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวจะพาไปดูเขาเรียกว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สุพรรณบุรีนะ เป็นมังกรใหญ่เลยนะครับแล้วตอนนี้มันก็คือปีมังกรแล้วสำหรับใครที่มีความเชื่อ เรื่องเกี่ยวกับ ปีชงหรือว่ามีความเชื่อเรื่องศาสตร์ของจีนเนี่ยนะครับเราก็จะเชื่อกันว่ามังกรเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่นะครับไม่ใช่สัตว์ใหญ่เอางี้ในหนึ่งปีในในหนึ่งหนึ่งรอบปีนักษัตริย์เนี่ย มังกรเนี่ยเป็นปีเดียวมาโรงเนี่ยที่เป็น สัตว์ที่ เป็นสัตว์ในตำนานนะครับแต่จริงๆแล้วสมัยก่อนอาจจะมีจริงหรือเปล่าไม่รู้ก็แล้วแต่ที่ที่ทุกคนคิดนะแต่ว่า เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรานับแบบชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียแมววอกระกาจอกุลเนี่ย ปีนักษัตริย์อื่นเนี่ยมีตัวตนอยู่ในปัจจุบันอยู่แต่ว่ามะโรงเนี่ยปีมังกรเป็นปีเดียวที่ เอ่อไม่มีปรากฏอยู่ในโลกตอนนี้แล้วนะครับแล้วก็ คนจีนเนี่ยเขาเชื่อว่ามังกรเป็นสัตว์ใหญ่เป็น สัตว์ของผู้มีบารมีนะอย่างเช่นฮ่องเต้อะไรก็จะมีมังกร ไว้เป็นพาหนะคือเป็นแบบลวดลายนะหรือว่าตี่จูเอียะหรือว่าเทพเจ้าจีนเนี่ยที่ใหญ่ๆเขาก็จะมีมังกรไว้เป็นสัตว์พาหนะด้วยนะครับก็ เดี๋ยววันนี้เราจะพามามูตรงนี้สำหรับคนที่เกิดปีมังกรนะครับ แล้วก็คนที่มีความเชื่อเรื่องปีมังกรว่าดีกับตัวเองยังไงนะ นี่ครับมาดูเลย ด้านหลังนี้นะก็จะเป็น background นะครับของมังปีมังกรนะ ก็คือจริงๆปีนี้ปีมังกรอ่ะใคร รู้สึกว่าอยากมาไหว้อ่ะที่สุพรรณบุรีตรงเนี้ยก็เป็นอีกกิมมิคหนึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ น่ามากราบไหว้บูชาขอพรนะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่สุพรรณแล้วก็มีมังกรตรงนี้ด้วยนะเป็นกิมมิคหลักเลย ก็สำหรับสายมูเสริมสิริมงคลเสริมอำนาจวาสนาบารมีคุ้มครองโชคลาภความโชคดีต่างๆมาเถอะที่นี่เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูและพาไปมูว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างกับการขอพรที่นี่ลิขิตบุญพิชิตกรรมไป ตามมาตามมาอ่ะ ก็เป็นศิลปะจีนๆนะครับตอนนี้ก็เป็นจีนๆนะ อ่ะ ก็เดินกันเข้ามานะครับ ยิ่งบรรยากาศดีนะ นะครับก็ สรรสร้างได้ดีอ่ะโอเค ที่นี่ก็มีเวลาเปิดปิดนะเช็คเวลาให้ดีนะครับจะมา ตามมาเลย อันดับแรกเราก็ต้องหาดอกไม้ธูปเทียนก่อน นี่ โอเคขอบคุณครับ
มีหยอดร้อยน้ำมัน
อ๋อน้ำมันด้วย อันนี้อันนี้คือครบร้อยหนึ่งพอดีครับ โอเค ยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่ง หยอดตู้นะครับ โอเค ต่อไป ก็ จะมีจุดบอกนะครับว่า จุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งเนี่ย ไหว้อะไรนะครับ อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าเทพเจ้า เทพยดาฟ้าดินนะครับ ก็คือ ถี่กงนั่นเองนะ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็ เป็นจุดแรกนะ แต่ว่า ก่อนอื่นเลยเราไปจุดธูปจุดเทียนนะครับ เราก็จะมาจุดเทียน คนจีนเรามีความเชื่อเรื่องเทียนนะครับ ว่าเป็นจุดเพื่อเป็นแสงสว่าง นะครับนำทางขอพรเนาะ คือแม้แต่เทียนเนี่ยก็จะต้องมีมังกร
เชิญเลยนะครับธูปเทียนอยู่ซ้ายมือนะครับ
เสมอเนาะ
ชุดละสี่สิบบาทนะครับสตางค์ใส่ตู้ได้เลยนะครับท่านที่ไม่มีแบงค์ย่อยแลกที่ห้องกระจกติดกับร้านธูปเทียนได้เลยนะครับ
จริงๆก็ควรจะจุดทีละทีละ แต่เพื่อความรวดเร็ว เราก็จุดไปเลยพร้อมกันโอเคเมื่อจุดเสร็จแล้วนะก็ เอาเทียนไปปักนะครับก็ไหว้นิดนึง นะว่าขอให้ เทียนนี้เป็นแสงสว่างนำทางนะครับความมืดมนทั้งหลายให้มาลายสูญไปเนาะ เป็นการถวายนะครับจุดเทียนเบิกทางเบิกพลังให้เรา นะครับขอพร สำเร็จนะครับ โอเค โอเคต่อไป เราก็จะมา จุดธูปน้ำจุดธูป คนจีนเรานะครับก็จะเชื่อเรื่องการไหว้เทพธิดาฟ้าดินก่อนครับเพื่อเป็นการบอกกล่าวเนาะว่าเรามาไหว้อะไรทำอะไรขอพรอะไรนะครับทุกครั้งนะไปที่ศาลเจ้าจีนจำไว้เลยครับว่า เอ่อเทพธิดาฟ้าดินเนี่ยนะครับเป็นจุดแรกที่ต้องไหว้ก่อนเสมอนะครับเรียกว่าถี่กงนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตมาไหว้ เทพธิดาฟ้าดินก่อนนะครับ ครับจุดนี้ก็ปักธูปห้าดอก นะเขามีป้ายบอกนะครับ นะมีป้ายบอกไปต่อ นะครับ อ่ามา ต่อไปจุดที่สองนะครับ ก็เป็นเอ่อ เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ก็จะมีเจ้าพ่อหลักเมืองเจ้าพ่อเสื้อเมืองแล้วก็เจ้าพ่อทรงเมืองนะครับของเมืองสุพรรณเนาะ อ่าก็ จุดละสามดอกนะครับ ด้วยหลัก คนจีนนะครับมักจะปักที่ เอ่อ ถาดกลางเสมอกระถางธูปกลางก่อนเสมอนะครับ ก็ถือว่าเป็นกระถางใหญ่เป็นประธานนะ
ธูปเทียนชุดละสี่สิบบาทซ้ายมือใส่ตู้ได้เลยนะครับท่านที่ไม่มีแบงค์ย่อย
ก็จะมีป้ายบอก นะครับ
จุดแลกเงินอยู่ติดกับร้านธูปเทียนนะครับ
ต่อไปจุดที่สาม
จุดแลกเงินอยู่ติดกับร้านธูปเทียนใช่ไหมครับ
จุดที่สามก็คือจุดที่เขาเรียกว่าหมิ่งซึงครับคือจุดหน้าประตู นี่ครับก็เป็นจุดที่สามนะ หมิ่งซึงนะครับแล้วก็จะปัก ซ้ายขวานะครับ ฝั่งละดอกคือคนจีนเนี่ยเขาถือว่าประตูเนี่ยจะมีเทพธิดารักษานะครับก็
ท่านใดสนใจเข้าชมในพิพิธภัณฑ์เข้ามาซื้อบัตรได้ที่ด้านในปีมังกรนะคะราคาท่านละ
เป็นการจุดธูปไหว้ ขอพรได้นะครับอ่ะ
เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ แต่เวลาชมด้านในประมาณ หนึ่งชั่วโมงนี้พยากรณ์นำชมด้านในซื้อบัตรตรงนี้เข้าชมได้เลยนะคะ
โอเค ต่อมาครับที่เหลือเนี่ยเขาบอกว่าให้ปักไหว้มังกรก็จะเหลือ ห้าดอกนะอ่า เราก็จะไหว้มังกรนะเป็นการขอพรนะครับ อ่า นะครับก็ เราก็ไหว้ที่มังกรเรียบร้อยนะ ก็เป็นกิมมิคสำคัญนะครับการไหว้มังกรในปีมะโรงนี้ต่อไปก็ขออนุญาตไป เติมน้ำมันตะเกียงครับเพื่อความรุ่งโรจน์นะครับในการที่เรามาขอพรเรียบร้อยแล้วเนาะเนี่ยก็อย่าลืมทำบุญเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยนะครับ นะครับวันนี้วันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะกับการมามูที่นี่นะครับกับ ศาลเจ้าหลักเมืองครับซึ่งมีมังกรด้วยสำหรับปีมะโรงนะก็เดี๋ยว อี พี หน้าจะไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวติดตามกันได้นะครับอ่ะ เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้ก็พามามูมาลิขิตบุญพิชิตกรรมกันที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ มีมังกรด้วยนะครับที่เป็นสำหรับคนปีมะโรงเนี่ยก็มากราบไหว้ได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นการไหว้เสริมสิริมงคลอำนาจวาสนาบารมีต่างๆแล้วขอโชคลาภแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็น อี พี อะไรนั้นไปพาไปที่ไหนนะครับไปลิขิตบุญพิชิตกรรมที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe กด แชร์กดกระดิ่งอะไรก็ตามแต่ขอร้องกราบช่วยติดตามกูเถอะ <laughs> นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ